โอเค วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่ไปเจอวิญญาณนะคะ ที่วัดพนัญเชิงอยุธยา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เคยเห็นวิญญาณเป็นครั้งแรก แล้วก็แบบ ไม่ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่เชิงครั้งแรก คือหมายถึงว่าเห็นจะๆตอนที่ตอนตื่น แล้วแบบไม่ได้แบบครึ่งหลับครึ่งตื่น นึกออกปะ ก็คือแบบ เห็นจะๆเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะลง จะลงตอนที่ไลฟ์สดแล้วแบบเห็นด้วย ก็คือว่า วันนั้นที่ไปอะแต่งชุดจีน แล้วก็แต่งชุดจีนสีน้ำเงินนะ แล้วก็แบบ import มาจากแบบเมืองจีนเลย อันนี้ก็เล่าครัวริมระเบียงนิดนึง <laughs> ตรงริมระเบียง ก็คือแบบ เออแบบ ก็คือปกติแล้วเนี่ยไปอยุธยาก็จะต้องแบบไปวัดพนัญเชิงใช่ไหม แล้วก็ คือเด็กๆเคยไปแล้ว ก็คือไปกับเพื่อน แล้วก็ด้านหลังจะมีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งเรากับเพื่อนก็เคยไปไหว้สมัยเราเป็นแบบเด็กๆใช่ป่ะ คืออยากจะบอกว่า ศาลเนี้ย สร้างมานานมาก แล้วก็วัดมีอายุเก่าแก่ประมาณพันปี ก็คือเราจะเล่าประวัติคร่าวๆของวัดพนัญเชิงก่อนนะ ก็คือ ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นตำนาน ซึ่งตำนานแบบ full option เนี่ยก็สามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ต หรือให้เรามาเล่าอีกที คือความว่าตำนานหมายถึงว่า ยังไม่มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าจริงหรือว่าเท็จนะคะ คือเหมือนกับว่าเรื่องราวของพระเจ้าสายน้ำผึ้งแล้วก็พระนางสร้อยดอกหมากเนี่ย เจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แบบเก่าแล้วก็นานมาก ซึ่งเราอยากจะบอกเลยตรงนี้เลยว่า คือ เรื่องราวตรงนี้ก็มีคนไป ไปค้นนะว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง ว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นใคร คือเป็นเรื่องราวของกษัตริย์ก่อนที่จะมีกรุงศรีอยุธยา คือก่อนที่จะมีอยุธยาศรีรามเทพนคร คือก่อนที่จะสร้างกรุงศรีอยุธยา เรื่องราวก็คือว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้ง ทีนี้เนี่ย มีคนเขาแบบ ไปตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ กษัตริย์องค์ใดของอยุธยาหรือว่าแถวแถวภูมิภาคเนี่ยเคยไปถึงเมืองจีน ก็ไปเช็คกันที่ บันทึกของราชวงศ์จีนที่มีฮ่องเต้นะ แบบบันทึกส่วนกลางก็ปรากฏว่าไม่มีราชวงศ์ไหน ในบันทึก คือคนจีนเขาจะบันทึกไว้เยอะว่ามีกษัตริย์ไทยไป เพราะว่าเมื่อก่อนประเทศไทย สยามอยุธยาอะไรประมาณนี้ก็เหมือนจะเหมือนเมืองเล็กๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าหญิงที่ส่งมาแต่งงานด้วย มาอภิเษกด้วยน่าอาจจะเป็น ลูกสาวท่านอ๋องของแคว้นใดแคว้นหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นท่านอ๋องเนี่ยก็จะไม่มีการเขาเรียกว่าการบันทึกนะ ถ้าเป็นท่านอ๋องเนี่ย จะไม่มีการบันทึกละเอียด ทีนี้เขาบอกว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเนี่ยก็ไปที่เมืองจีนโดยการลงเรือเล็กๆไป แล้วทีนี้ก็ไปถึงเมืองจีนได้นะแบบไม่ใช่เป็นสำเภาใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้ากรุงจีนก็แบบให้โหรหลวงทำนายก็คือแบบว่าจะได้แบบมีราชบุตรเขยที่มีบุญญาธิการก็คิดว่าเป็นพระเจ้าสายน้ำผึ้งแน่นอน เมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งกลับมายังนะคะ ขอเรียกขอเรียกอ่า อยุธยานะ อโยธยาหรืออยุธยาเนี่ยก็ได้ส่งนะคะ เจ้าหญิงมาอภิเษกด้วยก็ใช้เวลาเดินทาง สิบห้า วัน สิบห้า คืนสำเภามาแล้วก็ ลงเรือแล้วก็มาถึงอยุธยา ทีนี้เนี่ยพระเจ้าสายน้ำผึ้งไม่ยอมไปรับไปรับ ก็โกรธงอนน้อยใจนะคะก็ท่านก็เอ่ยปากว่าเอองั้นถ้าเกิดว่ายังแบบไม่อยากขึ้นจากเรือเนี่ยก็ให้อยู่ที่นั่นไปอ่าพอสักระยะหนึ่งท่านก็แต่งขบวนไปรับไปรับนะคะเจ้าหญิง ทีเนี้ยท่านไปพูดแบบ ไปตรัสอะไรที่แบบสร้างความน้อยเนื้อน้อยใจให้เจ้าหญิงก็แบบ เออถ้าเกิดว่าไม่อยากขึ้นมาก็อยู่ตรงตรงนั้นแหละอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเป็นเรื่องราวของ คือการใช้คำพูดว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะพูดให้คนเราเสียใจ คือเจ้าหญิงก็เสียใจก็กั้นใจตายนะก็คือแบบทุกคนก็ตื่นตกใจแล้วก็มีการมาสร้างวัดอ่ะวัดนี้นะคะแล้วก็มีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแล้วก็ เรียกว่าวัดพระนางเชิงแล้วทีนี้เนี่ยหลวงพ่อโตก็สร้างหลังจากนั้นนะมีวัดแล้วถึงจะมีการจัดสร้างหลวงพ่อโตทีนี้ก็มีเปลี่ยนชื่อก็ให้เรียกว่าวัดพนัญเชิงอ่ะ เราก็ รู้เรื่องตรงนี้ละพระนางสร้อยดอกหมากก็วันนั้นก็ไปนะคะเดี๋ยวตอนหลังก็จะมีคลิปให้ดูตอนที่ไลฟ์สดคือตัวเราอยากจะบอกนะว่า เราจะเป็นคนที่ เลี้ยงผีมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเราเป็นคนไทยดำใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะไม่เคยเห็นผีแบบจะจะ เห็นวิญญาณจะจะ เห็นแล้วไปพูดคุยเงี้ยไม่ใช่คืออาจจะมีเส้นมีลางสังหรณ์อาจจะแบบนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นเราเคยเห็นกุมารครั้งหนึ่งที่ที่บ้านที่รังสิตเอ่อที่ที่คอนโดที่หอที่รังสิตอ่ะ ก็เคยเห็นหนหนึ่งอันนี้ตอนที่ตอนที่เป็นนักศึกษาอันนี้ก็จะมีเสียงฝนตกนิดนึงเพราะว่าตอนที่อัดคลิปเนี่ยฝนกำลังตกนะจ๊ะอยู่ริมระเบียงก็จะได้ sound effect นิดนึง ก็ทีนี้เนี่ยเรื่องราวเราก็แบบรับรู้เรื่องตำนานความรักระหว่างเจ้าแม่สร้อยสร้อยดอกหมากแล้วก็พระเจ้าสายน้ำผึ้งซึ่งเป็นศาลที่คนไปขอความรักได้ คนไปขอความรักแล้วจะมีโอกาสสมหวังอะไรอย่างเงี้ยขอของสวยของงามทีนี้วันนั้นไลฟ์สดจ้าก็แม่ก็รออยู่ข้างล่างไม่ขึ้นไป ดิฉันก็แต่งชุดจีนเลยนะจ๊ะจีนสีน้ำเงินจ้ะ ก็แบบว่าประมาณว่าชุด import จากเมืองจีนก็ไลฟ์สดไปนะเธอปรากฏว่า ระหว่างไลฟ์สดเดี๋ยวฉันจะให้ดูคลิปตอนท้ายแล้วฉันทำหน้าเลิ่กลั่กคือขณะที่ฉันไลฟ์สดไปอ่ะ ตรงเอ่อประตูทางขึ้นที่เป็นบันไดวนนะเธอฉันเห็นผู้หญิงแต่งชุดจีนกลุยกลายสีขาวแล้วหน้าสวยมากยืนอยู่ ก็คือยืนแบบเห็นประมาณครึ่งครึ่งครึ่งคือเหมือนกับยืนแอบอยู่ ยืนมองอยู่คือไม่เห็นทั้งทั้งร่างเห็นประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งองค์อ่ะ คือฉันแบบ วินาทีนี้ฉันฉันแบบ เฮ้ย ทำหน้าเลิกลักนะในคลิปมีนะเลิกลักก็เดินลงมาทุกอย่างปกติ คือเห็นแวบหนึ่งอะ เห็นแวบหนึ่ง แล้วหน้าซีดเลยนะ อ่าหน้าซีดละเออเห็นแวบหนึ่งคือแวบแรกที่คิดก็คือ ตาฝาด อ่าคนเรานะจ๊ะเธอเวลาเห็นวิญญาณเนี่ย เวลาเห็นวิญญาณเนี่ย ฉันเชื่อมั่นไม่มีใครไปยืนคุยกับวิญญาณหรอก อย่างแรกเลยเธอต้องคิดว่าเธอตาฝาดเฮ้ย ตาฝาดไปเปล่า เฮ้ย แต่ก็นานอยู่นะ หรือ ฉันก็เดินมา ไลฟ์สดไปด้วยนะมีสติมาก เฮ้ย เออเนี่ยเรากำลังถึงตำนานรักกำลังพูดพูดอยู่เฮ้ย ตาฝาดปะวะ พอสักพัก เฮ้ย มันไม่เห็นมีใครเลย งั้นแสดงว่าตะกี้ที่เราเห็นแวบหนึ่งเนี่ย เป็นผู้หญิงจริงๆแต่งชุดจีนสีขาวแล้วแบบ ครึ่งองค์อ่ะ ฉันก็คิด เฮ้ย ฉันเห็นวิญญาณ ใช่วิญญาณเจ้าแม่สร้อยดอกหมากไหม หรืออะไร อ่ะพอฉันกลับมาใช่ไหมฉันก็เล่าให้แม่ฉันฟัง พอฉันกลับถึงกรุงเทพตอนอยู่อยุธยาเนี่ยฉันไม่ค้นหาข้อมูลใดๆทั้งสิ้น เพราะฉันรู้สึกว่า ความเคลือบแคลงสงสัยของฉันยังคงมีอยู่แล้วฉันก็ยังจำหน้าผู้หญิงคนนั้นได้ผมยาวชุดสีขาวประมาณว่าเซียวเหล่งนึ่งหรือ ประมาณว่าป่าท้อสิบลี้ประมาณนั้นหรือประมาณแบบชุดแบบนางพญาผมขาวชุดกลุยกลายแบบนั้นเลยฉันก็ไปอ่านข้อมูลเขาบอกว่าพีคมาก คนเฝ้าศาล จะเห็นเจ้าแม่ในชุดขาวออกมา แล้วคนจะเห็นประจำเป็นผู้หญิงแต่งชุดจีนสีขาวโอ้แม่เจ้า เฮ้ย เราเห็นเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแต่สำหรับเราแล้วเทพธิดาพยากรณ์คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากก็คือเราก็ไปสักการะอีกนะคะก็คือหลังจากที่เจอเจ้าแม่สร้อยดอกหมากก็ไปสักการะท่านอีกนะคะคือเวลาไปอยุธยาเนี่ยจะไปงานมรดกโลกไปไหว้พระไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไป แล้วก็ในเรื่องราวของตำนานถามว่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมหลังจากที่เราเห็นวิญญาณเรามั่นใจว่าตำนานเรื่องนี้จะต้องมีส่วนจริงแน่นอน แล้วก็ เรื่องราวของพระเจ้ากรุงจีนที่ส่งเจ้าหญิงมาอภิเษกกับ พระเจ้าสายน้ำผึ้งเราก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกสาวท่านอ๋องพระธิดาของอ๋องของแคว้นต่างๆซึ่งสมัยก่อนเมืองจีนจะมีแคว้นต่างๆใช่ไหม เออเขาก็อาจจะบันทึกไว้คือไม่ใช่ฮ่องเต้ฮ่องเต้หลักของราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่งเพราะว่าถ้าเป็นฮ่องเต้หลักเนี่ยของราชวงศ์ใดราชวงศ์หนึ่งคือจีนเขาจะมีบันทึกไว้เยอะมากแล้วเขาไม่ปรากฏบันทึกนี้แล้วคนก็จะคิดว่าเอ้ยเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นตำนานก็คืออาจจะเป็นลูกท่านอ๋องธิดาท่านอ๋องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ เออก็แบบ เฮ้ย สิ่งหนึ่งที่แบบคิดได้คือเฮ้ย วิญญาณมีจริงอะ คือไอ้เรื่องผีมีจริงนี่เชื่อมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่หลังจากที่ไปพบแบบเห็นด้วยตัวเองเนี่ย ก็เลยคิดว่ามีจริงถามว่าเราจะไปนั่งคุยกับวิญญาณคำตอบคือฉันเห็นก็ชะงักนะเราก็คิดว่าเฮ้ย จริงเหรอคือในไลฟ์สดอะคือไลฟ์เห็นแล้วนะเห็นวิญญาณแล้วนะเลิกลักแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูไลฟ์สดตอนท้าย คือเห็นแล้วนะ เห็นวิญญาณแล้วนะตอนที่ไลฟ์อะ แต่ในใจคิดตาฝาดและที่หน้าซีดในคลิปแล้วเดินลงมาแล้วทำท่าปกติคือเฮ้ยในศาลเนี่ย ไม่มีใครนี่แต่เราไม่ได้ตกใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าบ้านเราเลี้ยงผีมาตั้งแต่เด็กประเพณีไทยดำเราจะชินกับภูตผีปีศาจและดวงวิญญาณ ดังนั้นเราไม่เห็นแต่เรามีเห็นแบบ เออเราเคยถูกผีสิงเราเคยเห็นญาติพี่น้องเรามีคนมาสิงแล้วเราก็คุยกับวิญญาณมีการเรียกขวัญหรืออะไรดังนั้นเราจึงไม่แบบตื่นตระหนกตกใจหรือว่าแบบกลัว แต่ว่าการเห็นจะๆวันนั้นเนี่ย ทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยคือในความรู้สึกเราคือ เฮ้ยแบบ คือเซนส์จะต้องตรงกันแล้วถึงจะเห็นเข้าใจป่ะไม่ใช่อยู่ดีๆแบบเฮ้ยเห็นผีตลอดเวลาเห็นวิญญาณตลอดเวลา นั่นแหละ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เห็นวิญญาณตอนกลางวัน และเห็นจะจะ ชนิดที่เรียกว่า จำติดตาได้ไม่ลืม แล้วก็ ตอนที่ไปอ่านว่า คนเฝ้าศาลตลอดจนคนดูแลศาลเคยเห็นดวงวิญญาณเจ้าแม่ในชุดสีขาวเธอชุดก็ยังเป๊ะกับสิ่งที่ฉันเห็นดังนั้นก็คิดว่าใช่ละอ่ะ ก็กดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าของเทพธิดาพยากรณ์ที่ไปพบเจอเจอหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเล่าของคนอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะก็แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะดูดวงก็ยังมีโปรโมชั่นดูดวงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอบคำถามหกข้อนะคะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ค่ะอยากจะซื้อสินค้านะคะเห็นไหมขายของตอนท้ายแล้วนะให้พวกเธอฟังเรื่องเล่าไปก่อนเดี๋ยวจะเปิดไลฟ์สดนะก็ดูไปไอตอนที่หน้าซีดนั่นน่ะคือเจอผีแล้วคือ หน้าตาเหลือกๆแล้วเดินมาเนี่ยคือเจอผีแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศมันนะเดี๋ยวดูตอนท้ายนะเธออันนี้ก็คือ เชอร์รี่คอสนะคะ สมหวังในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ทำให้ความรักเนี่ยมีความสุขนะคะ ราคาหลักร้อยเธอ เอ่อ แต่ละคนเนี่ยก็จะถ้าเกิดว่าเพิ่มเม็ดหน่อยนะจ๊ะ ก็จะราคาไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ บาทนะ ถ้าเพิ่มเม็ดหน่อยก็อาจจะต้องคิดราคา หกร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าคนผอมราคาก็จะลดลงไปเหลือประมาณสัก ห้าร้อย กว่าบาท สี่ร้อย กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วแต่เม็ด เพราะว่าเราจะคัดเกรด เอ นะเธอ เชอร์รี่คอส จะทำให้สมหวังในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เรียกโชคลาภมา อันนี้ก็จะเป็นหินสีชมพูแบบบัสซัมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะทำให้แบบมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองประมาณไหมแดงอะเธอเรียกโชคลาภได้ด้วยอะ หยกหลากสีนะเธอ อันนี้โปรโมชั่น สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง รวมค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท ก็จะเป็นแบบประมาณ ห้าร้อย บาทนะเธอ ก็จะได้แบบหยกหลากสีของพม่าแท้ๆ ไป เอ่อ ไปซื้อมาจากพม่าเองนะจ๊ะ ก่อนโควิดจ้ะ ก่อนโควิดจะระบาดนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นอะ ถ้าใครอยากดูดวงก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอดไลน์ ไอ ดี มา ไลน์ ไอ ดี เทพธิดาพยากรณ์ หรือถ้าใครต้องการที่จะ เอ่อ เรียนดูดวงก็ยังดูอยู่ แล้วก็ดูโปรโมชั่นนะคะ ทาง ไลน์ โทรทาง ไลน์ นะ หนึ่งพัน บาทก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะจ๊ะ ก็จะดูได้ Unlimited นะคะ ทุกคำถามเลยนะ กดติดตามคลิปนะเธอ เดี๋ยวครบ หนึ่งหมื่น คนเราจะแจกของรางวัลแบบพวกอัญมณีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะ ไลฟ์สดตอนท้าย ที่เจอวิญญาณน่ะ อ่ะ ก็ที่หน้าซิดๆนั่นคือ เจอไปแล้ว <laughs> คือเจอตอนนี้อยู่ข้างบน แล้วก็อยู่ข้างล่าง แต่เป็นคนที่แบบ ตอนที่ตอนที่เป็นไลฟ์สดอะ คือแบบคิดในใจว่าเฮ้ย ตาฝาดไม่จริงหรืออะไร คือหลังจากจบปิดไลฟ์สดเราค่อยมาทำสมาธิ นะคะ คือเจ้าแม่มาในร่างสวยนะคะ เราก็เลยแบบไม่ได้กลัว อ่ะ เดี๋ยวไปดูไลฟ์สดกันนะคะ แล้วก็กดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวปิดคลิปนี้ด้วยไลฟ์สดที่ไปศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะได้มาสักการะนะคะศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ ก็คือตำนานรักระหว่างเจ้าแม่สร้อยดอกหมากกับเจ้าชายสายน้ำผึ้งนะคะ ก็ได้มาสักการะก็ขอในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ ให้สมความปรารถนา ก็มาสักการะเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ ด้วยความเคารพด้วยใจเคารพนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆก้าวเข้ามา แล้วก็จะมีอะไรดีแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ได้มาสักการะนะคะ ที่ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแห่งนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ ก็ยังอยู่ตรงวัดพนัญเชิงค่ะ ก็ สวยนะคะ เมื่อกี้ก็สักการะไปแล้วนะคะ ก็จะเหมือนกับเป็นเก๋งจีนโบราณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะคะ ก็ตะกี้ไป เสี่ยงเซียมซีมานะคะ แล้วก็ ค่อนข้างดีนะคะ บรรยากาศ โอ้ยเดี๋ยวได้ <laughs> ลงบันไดด้วย ค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมสักการะ ด้านหลังก็ด้านนี้นะคะ จะเป็นแม่น้ำ มีศาลาด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวก็จะไปสักการะวัดต่างๆในอยุธยาต่อนะคะ เสียงเซียมซีมา เสียงเซียมซีมาได้หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็หยอดตู้เซียมซีก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตระเวนทำ